นี่ผมก็จะมาซื้อของร้านพี่อีทนะครับ อ่า ในตู้เย็นนี้มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะซื้อนี่ นี่นะครับ เมอร์เทิลวิวนะครับ ผมก็จะไปซื้อนะครับอืมผมขอตัดคลิปตอนนี้นะครับ ไปเจอกันที่บ้านนะครับ เออพอดีผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ผมก็เปิดไปเรียบร้อยนะครับ เมอร์เทิลวิวนะครับ นี่ภาษาไทย นี่ภาษาอังกฤษนี่นะครับ เมอร์เทิลวิวน้ำเป็นสีอะไรเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเทให้ดูนะครับ น้ำเป็นสีอะไร นี่ เป็นสีเหลืองครับ น้ำเป็นสีเหลืองซ่ามากเลยนะครับ เมอร์เทิลวิว ผมให้ลองใช้ ผมให้ลองกินนะครับ อ่าซ่ามากนะครับ อร่อยติดใจนะครับ ผมก็ซื้อขนมจีบมาด้วยนะครับ นี่ก็น้ำจิ้มนะครับอ่า ผมกินให้ดูนะครับ เอ้ย ผมมากินอันนี้ผมจะกินนี้ นี่ครับ ซ่ามากเลยนะครับอ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ